สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ โอ้โห เพิ่งทำคลิปเสร็จไม่ทันไรนะจ๊ะ ก็มาเจอข่าวใหม่ในวันนี้ที่ฮอตประหลอดแตกมากๆในตอนนี้นะทุกคนนะ เมื่อทางกรุงเทพธุรกิจแล้วก็มติชนออนไลน์นะจ๊ะ ออกข่าว 2 ช่องแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยมีการออกข่าวนี้บ้างหรือยังนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแอดจะเอาของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนละกัน แล้วก็มีอื่นๆแซมๆมาเล็กน้อยนะจ๊ะ ในส่วนของข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าส่วนตัวแอดให้เปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นจริงประมาณสัก 50-50 ก็แล้วกันเนาะมาอ่านกันเลยแล้วกัน เขาบอกว่ากฤษรวงศ์เนี่ย confirm แล้วว่าน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะจะมาขึ้นเวที Countdown 2025 ที่ไอคอนสยามนะจ๊ะ ซึ่งเขาบอกว่ารัฐมนตรีสรวงศ์ confirm เองเลยนะว่าน้องลิซ่าของเราจะมาร่วมงานแบบ Amazing Thailand Countdown 2025 ณไอคอนสยามนะจ๊ะ ซึ่ง Big Event ปลายปีที่ทุกคนรอคอยเนี่ยคือพร้อมเฉลิมฉลองคืองาน Countdown ปี 2025 เนาะและหนึ่งในไฮไลท์ก็คือ line up ศิลปินและคนดังที่จะมาเข้าร่วมงานล่าสุดเนี่ยได้รับการยืนยันจากสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ได้รับรายงานว่าลิซ่าและลิซ่ามโนบาลสมาชิกวง blackpink นะจ๊ะได้ confirm ขึ้นเวที Countdown แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็เห็นเขียนอย่างเงี้ยหลายทีแล้วนะแบบหมายถึงว่าประเทศไทยเดี๋ยวจะมางานนั้นเดี๋ยวจะมางานนี้ในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยเห็นมาเนาะก็มารอดูกันต่อไปนะจ๊ะดูดิเขาเขียนยังไงต่อไปเขาบอกว่าสำหรับกิจกรรมเขาดาวของประเทศไทยจะจัดขึ้นแต่ละพื้นที่แต่ละแลนด์มาร์คล้วนพยายามสร้างจุดขายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกันอย่างคับคั่งนะจ๊ะที่ผ่านมาศูนย์การค้าไอคอนสยามเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่จัดเขาดาวอย่างยิ่งใหญ่มากกว่านั้นยังกลายเป็นหนึ่งใน global countdown destination ซึ่งปีล่าสุดนะจ๊ะเขาบอกเลยว่าสื่อนอกเนี่ยได้ยกให้ติด top 10 ที่สุดของแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองเขาดาวด้วยการสร้างอภิมหาปรากฏการณ์ทั้งการแสดงและไฮไลท์การจุดพลุยิ่งใหญ่ตระการตานั่นเองนะจ๊ะซึ่งสำหรับลิซ่าของเราไม่ได้เพียงเป็นคนไทยเท่านั้นมีความสามารถขึ้นแท่นเป็นศิลปิน K-POP และสร้างชื่อเสียงก้าวไกลสู่ระดับโลกปัจจุบันเป็นศิลปินที่มีผลงานเป็นประจักษ์นะจ๊ะซึ่งแอดก็คงไม่ต้องอ่านนะเพราะว่าตรงเนี้ย Lilies อย่างเรานะจ๊ะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าดังนั้นการ confirm ว่าลิซ่าจะมางานใหญ่ Amazing Thailand Countdown นะไอคอนสยามนะจ๊ะจึงเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กที่จะมาตอกย้ำให้งาน Countdown ที่ไทยเนี่ยปังยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกแหล่งข่าวหนึ่งมติชนเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้แอดขอเอามาเสริมเล็กน้อยก็พอนะ เพราะว่าตรงอื่นๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปรู้ขนาดนั้นเม็ดเงิน 55,000 อะไรช่างมันนะจ๊ะ แต่เขาบอกว่านายโสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็เป็นคนใจป่าจ้าสมทบทุนให้ลิซ่า 50% ในการแบบว่าเวทีไอคอนสยามในรอบนี้นะจ๊ะ ซึ่งแอดก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะเกิดขึ้นไหม แล้วเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าข่าวนี้จะมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้มากแค่ไหน เพราะนี่ก็ประมาณเดือน 10 ก็อาจจะมีการดีลกันไว้จริงเนาะน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็อาจจะแบบอยากกลับมาโปรโมทที่ไทยเพราะมีเพลงของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยในปีนี้แล้ว การที่มาโชว์ Rockstar และเพลงอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยจริงๆก็กำลังจะมี fan meet up เร็วๆนี้ของลิซ่าของ Dentiste อยู่แล้วนะ คือถ้าอันนี้เกิดขึ้นจริงติดๆกันอีกเนี่ยก็โอ้โหจุกๆกันไปเลยจ้าชาวไทยนะจ๊ะสองเวทีติดรวด แต่แอดมองว่าก็มีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้ยากอยู่เหมือนกันนะพอก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันที่น้องเนี่ยอยากจะใช้เวลาปลายปีในการพักผ่อนมากขึ้น หรืออยากจะอยู่กับครอบครัว อาจจะอยากอยู่กับพ่อตาเขียวหรืออะไรก็ว่าไปเป็นการพาครอบครัวมาเจอกันหรือเปล่าหรืออะไรอันนี้ไม่รู้เลยจ้าอันนี้คือแบบมโนล้วนๆทุกคนก็ลองพิมพ์เมาส์กันมาหน่อยนิดนึงนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราก็งานยุ่งด้วยเนอะถ้าเกิดปลายปีเนี่ยยังมีขึ้นเวทีมีอะไรอีกก็จะเหนื่อยเกินไปไหมแต่ถ้าเกิดน้องลิซ่าของเรามาขึ้นก็จะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ว้าวนะจ๊ะในส่วนตัวของแอดเลยนะก็ 50-50 ก็แล้วกันเนาะส่วนก่อนจะจากกันไปนะจ๊ะแอดก็ขอพูดถึงวิดีโอ 2 ตัวเกี่ยวกับเพลง Moonlit Floor กับเพลง New Woman สักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทั้งแบบน่ารักแล้วก็มีความตลกด้วยนะเอาเป็นว่าน่ารักกันก่อนกับ Moonlit Floor ที่แบบว่าในบาร์หรือในผับแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็มีการเปิดเพลง Moonlit Floor แต่จริงๆสิ่งที่โฟกัสก็คือผู้ชายที่อยู่ในนี้บาร์เทนเดอร์คือหล่อมาก <laughs> เอามาแซมๆนิดนึงนะทุกคนมาให้ยิ้มยิ้มกรุบกริบนะจ๊ะเอาไปฟังบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจ้า
These are like my favorites that we drink.
Oh.
At the same time. This one over here is called the Yuzu Whiskey Sour, signature drinks.
Okay, we're gonna try.
Get into our, yeah, exactly. New
Bye bye.
เป็นไงมองไปก็ใจยิ้มไปเดี๋ยวเรามาขำกันดีกว่าที่วิดีโอตัวต่อมาที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตัดต่อคลิปอย่างสร้างสรรค์อีกแล้วนะจ๊ะเป็นคลิปลักษณะแบบเนี้ยแบบน้องลิซ่าของเราก็เต้นของเราไปนะจ๊ะ New Woman สวยๆแต่ว่าเขาก็ตัดต่อให้น้องลิซ่าทำร้ายร่างกายเขาอย่างต่อเนื่อง <laughs> ก็มีคนแซวว่าก็พี่เล่นไปอยู่ข้างๆเวทีขนาดนั้นจะไม่โดนได้ยังไงก็ปิดไปด้วยคลิปวิดีโอตัวนี้ยิ้มๆขำๆกันแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมีอะไรมาใหม่ก็จะมาเพิ่มเติมกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนจ้าสวัสดีเด้อ
Let us swerve, rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman.